บิวมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นปกติของวันเสาร์เลยนะคะ บิวจะมาสรุปแนวทางทุกคลิปที่ให้มาภายใน1อาทิตย์นี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน เริ่มกันที่นิเคอินะคะ นิเคอิบิวจะเริ่มให้วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ค่ะ บิวให้ทั้งหมด 8 ครั้งเข้า 6 ครั้งนะคะ เป็นจำนวน 2 เด้ง วันที่ 7 2 เด้ง วันที่ 8 1 เด้ง วันที่ 9 2 เด้ง และวันที่ 10 4 เด้ง แล้วก็ 3 ตัวแตก 8 9 7 ด้วยนะคะทุกคน ส่วนหุ้นจีนค่ะ หุ้นจีนบิวให้ 8 เข้า 8 นะคะ วันที่ 7 บิวให้เข้า 5 เด้งค่ะ วันที่ 8 บิวให้เข้า 3 เด้ง วันที่ 9 3 เด้ง วันที่ 10 4 เด้งนะคะ ฮั่งเส็งต่อเลยค่ะ ฮั่งเส็งให้ 8 เข้า 8 เหมือนเดิมเช่นกันนะคะ วันที่ 7บิวให้ทั้งหมด 4 เด้งค่ะ 8 ให้ทั้งหมด 4 เด้ง 9 ก็ 4 เด้งและ 10 4 เด้งนะคะ แต่พิเศษนิดนึงค่ะ วันที่ 8 ฮั่งเส็ง 3 ตัวแตก 4 5 6 นะคะ สิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์บิวให้ทั้งหมด 4 ครั้งเข้า 3 ครั้งนะคะ วันที่ 7 เข้า 4 เด้งค่ะ แล้ววันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เข้าอย่างละ 1 เด้งนะคะทุกคน ส่วนไทยเยนค่ะ ไทยเยนบิวให้ 2 ครั้ง อันนี้ไม่เข้าเลยนะคะ ใครที่ตามบิวแล้วไม่เข้าบิวต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ดาวโจนส์ค่ะ บิวให้ 1 ครั้ง เข้าทั้งหมด2เด้งค่ะทุกคนค่ะ3รัฐค่ะ3รัฐให้ 12 ครั้ง เข้าทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ วันที่ 7 ให้ 4 เด้งค่ะ 8 1 เด้ง 9 4 เด้ง และ 10 4 เด้งนะคะ สรุปแล้วค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาวางให้ทั้งหมด 43 ครั้ง เข้าทั้งหมด 34 ครั้งค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคือ 79.1% นะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคนช่องของบิวค่ะมีฟีเจอร์ใหม่แล้วนะ ชื่อว่าชุมชนค่ะ สามารถมาพูดคุยกับบิวได้นะคะ หรือ add ไลน์มาที่ @รวย8 VIP กันนะคะทุกคนแล้วเจอกันนะคะอ้ออย่าเพิ่งไปค่ะ ลืมเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากได้แนวทางอะไรเพิ่ม สามารถบอกเพิ่มเติมได้ในชุมชนนะคะ บิวทำการให้ทุกคนเนี่ยค่ะโหวตสถิติมากันนะโหวต อย่างตอนนี้ค่ะที่วิวดูนะสถิติตอนนี้ทุกคนส่วนใหญ่อยากได้หุ้นเกาหลีกับไต้หวันกันค่ะ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติเปอร์เซ็นต์มันขึ้นแน่นอนแล้วบิวจะทำการวางให้ในสัปดาห์ใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ เจอกับบิวได้ที่ LINE @รวย8 VIP นะคะ อย่าลืมนะคะ เติมแอดกันด้วยนะ ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน